สวีดัสสวัสดีครับน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่บังมาแย้วนะครับอันนี้เราก็มาถึงช่วงของเรื่องในค่ายใน อี พี ที่สิบสอง ซึ่ง อี พี ที่สิบสองเนี่ยมันห่างกับ อี พี ที่สิบเอ็ดเนี่ยไปประมาณสักสองเดือนเต็มๆเลยซึ่งสาเหตุหลักๆมันก็ไม่มีอะไรมากคือไม่รู้จะทำอะไรคือแบบเอออันนี้คือเรามาค่ายทหารนะน้องๆนะเราไม่ได้มาแบบว่าเที่ยวดิสนีย์แลนด์มันจะได้มีอะไรให้เล่ากันหลายๆ อี พี คือ อี พี ล่าสุดเนี่ยที่ทำไปก็คือจะเป็น อี พี เกี่ยวกับเรื่องของการแดกน้องใช่ไหมซึ่งก็หายไปยาวเลยหายไปหลาย อี พี เลยหายไปแบบว่าหลายเดือนเลยแล้วก็ที่หายไปนี่ไม่ได้หายเลยนะก็คือมีทำอันนู้นอันนี้บ้างมีทำแบบว่าหลายอย่างเลยมีทำแบบว่า TikTok Reaction มีทำแบบว่ายำข่าวข้นมีทำแบบว่าโอ้ยเยอะแยะแต่ว่ายอดวิวไม่ขึ้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอยอดวิวที่มันเยอะๆเนี่ยของพี่บางเนี่ยมันก็ไอ้นี่นี่แหละไอ้เรื่องในค่ายนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ไปทำการขุดคุยพวกเรื่องราวพวกข้อมูลที่มันมีอยู่ใน TikTok เนี่ยที่เป็นแบบว่าคำถามของน้องๆเนี่ยที่แบบว่าสงสัยแล้วก็อยากรู้กันเนี่ยใน TikTok เนี่ยก็ยกมาสักคำถามสองคำถามอ่ะก็จะเอามาเป็นคลิปบอกน้องๆอ่ะเอามาเล่าสู่กันฟังเผื่อว่าน้องๆคนไหนเนี่ยจะต้องเข้ามาเป็นทหารคือเด็กๆมันต้องมาเป็นทหารทุกปีอยู่แล้วถูกปะเออแล้วบางเรื่องมันก็อยากรู้แต่คือมันไม่มีใครบอกไงไอคนที่อยู่อ่ะถึงจะรู้ไอพอไอคนที่รู้อ่ะถึงจะบอกพอไอคนไม่รู้กูเริ่มงงแล้วเออนั่นแหละก็สรุปว่าหัวข้อที่จะมาบอกในวันนี้นะที่จะมาเล่าที่จะมาฝอยที่จะมาหอยที่จะมาเข็ดกันนะมีหัวข้อเรื่องว่าถ้าเรารู้สึกปวดท้องหรือว่าปวดขี้ระหว่างการฝึกเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะขอเขาได้ไหมอันเนี้ยทุกคนอาจจะมองว่าแบบว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆแหมเรื่องขี้เรื่องเยี่ยวแหมมันจะอะไรกันนักกันหนาแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเขาเรียกว่าแบบ น่ากลัวมากเลยนะ คือเราเคยเข้าแถวปะเคยแบบว่าตอนเด็กอ่ะยืนเข้าแถวหน้าเสาธงอ่ะเออแล้วเขากำลังร้องเพลงชาติกันอยู่เนี่ยคือเราจะแบบครูครับผมปวดขี้ครับโอ้ยอายเพื่อนถูกปะอายเพื่อนมากเลยอันนี้ก็เหมือนกันเว้ยเวลาแบบว่าเราฝึกกันอยู่ใช่ไหมคนอื่นเขาแบบว่าวันทยาฮัต หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังแบกปืนถือปืนแทงปืนแล้วเราบอกว่าผมปวดขี้ครับผมขอไปขี้หน่อยเรื่องความอายอ่ะมันอยู่กันในหมู่พวกผู้ชายอยู่แล้วเรื่องความอายนี่ตัดไปได้เลยแต่มันมีเรื่องนึงที่เราจะต้องแบบว่ามาคิดนั่นก็คือว่าถ้าเราขอเขาจะด่าเราไหม ถ้าเราขอเขาจะว่าเราไหม ถ้าเราขอเราจะโดนแดกไหม ถ้าเราขอเราจะยังไงดีคือมันจะอยู่อย่างนี้เลยนะเว้ยมันจะแบบว่าอยู่ในหัวเลยแบบว่ากูจะขอดีไหมว่าถ้ากูขอแล้วเขาให้ไปอ่ะเขาจะไปยังไงคือถ้ากูขอแล้วเขาไม่ให้ไปแล้วกูจะยังไงต่อขี้ก็ปวดหัวก็ปวดสมองก็ปวดปวดทุกสิ่งปวดทุกอย่างเลยตอนนี้แยกไม่ออกแล้วระหว่างปวดหัวกับปวดขี้เนี่ยอันไหนมันมากกว่ากันเพราะฉะนั้นนะมันมีเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยที่พี่บังจะมาเล่าให้ฟังเลยแต่ก่อนที่พี่บังจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยพี่บังก็ขอตอบคำถามนี้ก่อนเลยถ้าเราปวดท้องหรือว่าเราปวดขี้ระหว่างที่เรานั้นนะทำการอยู่หน่วยฝึกเนี่ยกำลังฝึกเนี่ยกำลังเรียนรู้เนี่ยเราควรทำยังไงดีตอบง่ายๆเลยครับมึงควรบอกเขา เพราะว่ามันคงแบบไม่มีใครใจร้ายหรอกแบบว่าเฮ้ยมึงปวดขี้ได้ไงวะกูกำลังฝึกอยู่เนี่ยกำลังซีเรียสเลยมึงมาฝึกอยู่เนี่ยเหมือนแบบเราไปประชุมในสภาเห็นปะเวลาที่แบบว่าพวกลุงตู่ลุงป้อมแล้วเขานั่งประชุมกันนะแล้วเขานอนหลับเนี่ยเออแล้วลุงแบบสมมุติเลยนะลุงตู่แบบปุ๊บขอโทษครับท่านประธานเออผมปวดขี้ครับขอเข้าห้องน้ำแง่มันจะมีสีสันขึ้นมาทันทีเลยในสภาถูกปะ <laughs> คิดได้ไงวะกูนั่นแหละมันเป็นประเด็นประมาณนั้นเหมือนกันคือแบบว่าการฝึกเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเขากำลังแบบว่าเคร่งเครียดใช่ไหมเขากำลังแบบขมักเขม้นเลยกำลังแบบแข็งแกร่งเลยแล้วเรายกมือเนี่ยปุ๊บผมขออนุญาตครับผมปวดขี้ครับเราสามารถที่จะขอได้ถ้าอะไรรู้ไหมถ้าเรามีความกล้าพออันที่จริงเนี่ยไอ้สิ่งเนี่ยมันก็ควรที่จะเริ่มต้นจากความกล้าของพวกน้องๆนี่แหละเพราะอะไรรู้ไหมด้านได้อายอดตื้อเท่านั้นที่จะได้ครองโลกถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยมีความกล้ายกมือปุ๊บมันไม่ให้ไปใช่ไหมมึงขี้ตรงนั้นเลยเออตอนที่พี่บังอยู่หน่วยฝึกนะพี่บังขอบอกเลยว่าพี่บังเนี่ยแบบเห็นพวกเพื่อนเนี่ยแบบขออนุญาตครับผมปวดท้องครับผมปวดขี้ผมปวดฉี่มันจะแล้วแต่สิบเวรเว้ยมันจะมีแบบว่าสิบเวรบางคนที่แม่งกวนตีนปวดขี้จริงเปล่าเว้ยถ้าปวดขี้จริงคงไม่ทำท่าแบบนี้หรอกคนปวดขี้จริงอ่ะมันต้องขี้เลยแล้วแม่งก็ขี้เลยเพื่อนพี่บังเนี่ยแหละจำไม่ได้นะน่าจะขอไม่บอกแล้วกันน่าจะชื่อไอเนแล้วกัน <laughs> มุกนี้ไปเล่นแล้วใน TikTok เออหาดีขอไม่บอกแล้วกันว่ามันชื่อไอเนมันเนี่ยชื่อไอเนนะคือมันแบบคนที่แบบว่าปวดขี้มากเลยแล้วมันเป็นคนที่แบบว่าขี้อายบังเนี่ยรู้ว่ามันเนี่ยเป็นคนขี้อายใช่ไหมเออแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราแบบอยู่กันห่างๆไงไอเราเนี่ยเวลาแบบว่าทำการฝึกทำการอะไรเนี่ยเราก็ฝึกอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ว่าสนใจแต่ตัวเองไงเอาตัวกูให้รอดไม่ได้สนใจใครเลยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันรู้ตัวอีกทีเนี่ยว่ามันปวดขี้ก็คือตอนที่มันเนี่ยขี้แตกเนี่ยแหละคือมันไม่กล้าบอกเลยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่แบบว่าเหม็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบสำหรับคำถามที่ว่าถ้าเราปวดท้องหรือว่าเราปวดขี้ระหว่างการฝึกเข้ามาเนี่ยเราจะทำยังไงดีก็ตอบง่ายๆครับยกมือแล้วก็ขอเลยอะมันไม่มีใครใจร้ายหรอกไม่มีใครใจร้ายแบบเอ้ยมึงขอหัวกูไม่ให้ถ้ามึงอยากไปร้อยครั้งร้อยครั้งร้อยครั้งไม่มีแบบนี้ไม่มีอย่างดีนะอย่างมากเขาก็แค่ให้นายสิบเนี่ยไปเป็นเพื่อนน้องไอ้นายสิบนี่ก็น่าสงสารนะต้องไปดูน้องขี้เนี่ยคือเขาจะให้ไปตอนไหนรู้ปะเขาจะให้ไปแบบว่าเขากลัวน้องหนีไงประเด็นที่หนึ่งเลยคือกลัวน้องหนีประเด็นที่สองประมาณแบบว่ากลัวน้องเนี่ยไปสูบบุหรี่อะไรประมาณเนี้ยเพราะว่ากฎข้อห้ามของทหารใหม่นะคือห้ามเล่นโทรศัพท์หนึ่งและห้ามสูบบุหรี่อีกหนึ่งยาเสพติดเหล้าเบียร์เหล้ายาปาปิ้งเนี่ยไม่ต้องยกเว้นว่าเขาจะประทานมาให้ก็สรุปสั้นๆนะสำหรับคำถามที่น้องถามพี่บางมานะว่าถ้าเราปวดท้องระหว่างการฝึกเนี่ยเราจะทำยังไงดีก็ว่าเศร้าๆว่าสั้นๆว่าง่ายๆได้ใจความปวดขี้ก็บอกเขาสิครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับ อี พี นี้ที่หายกันไปประมาณสองเดือนก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งคนติดตาม สองหมื่น แต่ยอดวิวดูแต่ละทีร้อย สองร้อยมันเป็นไปได้ยังไงพวกมึงไม่ได้กดกระดิ่งกันใช่ไหมกดกระดิ่งด้วย